แล้วเราก็นั่งกันอยู่บนรถสองคนน่ะ
<laughs>
จำได้หรือเปล่า
แล้วเรานั่งทำอะไรกันอ่ะ
แล้ววิปครีมโดนลักพาตัว
ทำไมพี่ความจำดีจัง อ๋ออันนั้นจำได้แม่นครับ
แล้ว มันมีคนดีๆอ่ะชื่อไอ ยาลาอะไรสักอย่างอ่ะ
ไอยาบ้า
ไอยาลาเขาโอ้ยเขาไปช่วยชีวิตคุณนะคุณ
อ๋อจำได้อยู่ อ๋อ
ไม่ให้เกียรติเขาเหรอเนี่ย
แต่มันปิวทุกคนเลย
อ้อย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 อย่าต่อยอย่าต่อย อย่าเปิดน้องชายเฮ้ยคนนี้หน้าคุ้นๆ
โทษทีพี่ชาย
น้องวิปครีมหรือเปล่า
อะ เฮ้ย
เราน่าจะเคยรู้จักกันเมื่อชาติหลายชาติที่แล้ว
อะ โอ้โหสามชาติแล้วมั้งคะ
<laughs>
ชาตินี้พี่เกิดมาชื่ออะไรล่ะคะหนูขอถามเลยเถอะค่ะ
พอดีชาตินี้พี่ไม่ได้ปลูกผมก็เลยเกิดมาหัวโล้นนิดหน่อย
โอ้พอดีวิบรู้จักร้านทำผมอยู่นะเขาปลูกเก่งนะไปไหมชาตินี้ชื่ออะไรคะหนูขอถามชื่อก่อน
ไม่อะ ถ้ารู้ชื่อพี่แล้วอย่าตกใจนะ
โอ้โหอ๋อยังชื่ออะไร
ยัง อับดุล
เอ้ย
รอแจ๊ะครับผม
โหเรียกพี่อับแล้วกัน
ชัดๆจะไม่ได้เรียกดุลก็ได้หรือว่าเรียกแจ๊ะก็
ไม่
โอ้ย
ไม่หนู
จริงๆขอโทษครับ
เรียกพี่อับดีกว่าหนูว่า
ชื่อผม
อับดุลเอ้ย
ได้ เอานี่น้องสาวกูนี่หว่าผมชื่ออับดุลรอแจ๊ะครับ
เรียกน้องสาวตัวเองด้วย สุ่มเสี่ยงเหลือเกินชื่อพี่เนี่ย
อ๋อ
แลก
ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ต้องโทรไปแล้วดิ
อับดุลรอ จ๊ะ
เออไม่ต้องโทรแล้วเจอก็ตกใจตั้งแต่เขาเข้ามาเห็นหัวเนี่ยก็รู้แล้วตาคนเนี้ย
อับดุล รอแจ๊ะ อับดุลรอแจ๊ะเรียก
อับดุลรอ จ้ะ
อับดุลรอแจ๊ะ
เนี่ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ชงหนูบิน
รอจ๊ะ
เฮ้ยอันนี้
ใช่นี่พี่เราเอง
ใช่เฮียที่ให้สูตรผมนี่หว่า
หนูบินไอเฮีย
โอ๊ย ได้ชิบหายแล้วจำไม่ได้ผมจำไม่ได้โอ๊ยบือ
เข้ามา 3 วันชีวิตไม่ปลอดภัยไม่สงบสุขเลยนะตาคนนี้นี่
อ๋อ โอเค
น้องวิปครีมครับขอเบอร์หน่อย
ครับว่าไงครับ988557 ครับ
ไม่บีดหรอก
พี่อับดุล พี่อับแล้วคือพี่อับจะมายาวๆไหมที่นี่ สนใจ
เมมอยู่เมมอยู่เมมอยู่
รัน รันรันแก๊งกันหนูไหม
แมมอยู่
ไม่เป็นไรหนูพูดคนเดียวได้
เฮ้ย เว็บครีมจำได้ไหมเมื่อหลายชาติก่อนน่ะเราขึ้นไปบนภูเขาแล้ว
จำได้ อ๋อโอเค
เราก็นั่งกันอยู่บนรถสองคนน่ะ
<laughs>
จำได้หรือเปล่า
แล้วเรานั่งทำอะไรกันอ่ะ
แล้ววิปครีมโดนลักพาตัว
ทำไมพี่ความจำดีจัง อ๋ออันนั้นจำได้แม่นครับ
แล้ว มันมีคนดีๆอ่ะชื่อไอ ยาลาอะไรสักอย่างอ่ะ
ไอยาบ้า
ไอยาลาเขาโอ้ยเขาไปช่วยชีวิตคุณนะคุณ
อ๋อจำได้อยู่ อ๋อ
ไม่ให้เกียรติเขาเหรอเนี่ย เขา
โอ้ย
เสี่ยงเอาชีวิตตัวเองเขาอาจจะตุยได้เลยก็ได้นะแต่ว่าเขาไม่ไงเขาช่วยชีวิตคุณ
เขาช่วยหวังผลหรืออะไรหรือเปล่าวิบจำไม่ได้อ่ะไอตอนนั้นนะวิบจำได้แต่ที่งานศพมีเผาอะเผาอะไรกันน่ะที่มันมีคนแบบว่าสลบอะไรอย่างเงี้ยครับจำได้แค่อะไร feel นั้นนะดิตอนโดนช่วยจำไม่ได้เลยอ่ะพี่อาบต้องรื้อฟื้นแล้ว
พี่อาบ
ชาติก่อน
พี่อาบสนใจจะมาอยู่กับหนูยาวๆไหมเร็วๆหนูถามแค่นี้แหละ
ชาติก่อนชื่อชาติก่อนชื่อไอชาตินี้กูชื่ออับซะได้
เออ
<laughs>
ทำไมเขา <laughs> ชื่อพี่ชื่อเรียกมันแปลกๆอ่ะ
รูปหล่อชื่ออะไรอ่ะ
จะเอ้ยไม่โอ้ยโทษโทษ
อ่า ชื่อดุนเดาดับเบิลเยครับผม
ดึง
โอ้
โอ้โ
เดาเดอะเบาเห
ย
ห
ย่โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
ขอไปจากตรงนี้เถอะ
ฟอเรนติโนมงจีจำเป็นเชาช่างไทยโดมาจิเก่าจมเมือง
ที่ไหนเจ้าเราที่หยองจงกอง
นี่
เฮ้ย
กูไม่สงบ
พี่ชาย
ไอ้เหี้ยเทสดีอ่ะเอาเบอร์มาดิ
สุขแล้ว กูไม่สงบสุขแล้วพี่อาบ
ว่าไง
ติดมาหาหนูหนูจะเมมเบอร์พี่
ขอบคุณค่ะที่รักขอบคุณนะ
นี่ยังดีนะไอ้สมถุยดุกดุยชิคกดิวมันไม่มา
โอ้ตายแต่ละคนอวดกระบาล สนใจจะมาตั้งรกรากแผ่นดินใหญ่แถวนี้ไหมคะ
วิปครีมจำไว้ <coughs> เบอร์พี่เองวิปครีมจำไว้
ได้ครับ
หลังจากนี้ชีวิตวิปจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ได้ครับ เหมือนกันหนูรู้แล้วตั้งแต่หัวพี่มาเนี่ยโป้งหนึ่งขนาดนี้หนูน่าจะไม่สงบแล้วหนูอยู่แลนด์นี้เลยพี่
เฮ้ย
อยู่แลนด์นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แก๊งชื่ออะไรเนี่ย Z50
แองชื่อแซก อู้เก่งมากทำไมเราเก่งขนาดนี้
อ่ะธรรมดาเพราะว่า
เก่งยังไงครับ
อันนี้ เขาเรียกว่าบุพเพนะอยู่ๆหนูก็เจอตากะปิเนี่ยยืนทำท่ายากอยู่ไหนลองทำให้พี่อับเขาดูอีกรอบนี้
มันยากตรงไหนวะพี่เออผมก็อยากจะรู้เหลือเกินผมก็ทำท่านี้ประจำนะ
ยาก เขายืนทำจนรักแร้เขาดำอ่ะคิดดู
โอ้โห
อ๋ออันนี้ธรรมดามันจะทำให้เลือดจากขาไหลลงหัวไง
แล้วกัน
เนี่ยเห็นปะ
เออใช่ไหม
อ๋อบำรุงสมองใช่ไหมครับ
ใช่บำรุงสมองสมองสับไวหัวใจแข็งแรง
ใช่
สมองเลยเป็นอย่างนี้ไง หนูว่า
เออใครหัวแก๊งครับ
โอ้โห
ไม่อยู่ค่ะหัวแก๊งพี่อับรู้ป้าจริงๆแล้วอ่ะจูบุก็อยู่เมืองนี้นะแต่มันพักช่วงเนี้ย
อ๋อ
จุบุคือใคร
ขออนุญาตนะครับ พวยพวยคนสวย
อ๋อ
<laughs> ขออนุญาตนะครับพวยพวยคนสวยอ่ะ
เออเออเออ
อ๋อชื่อจูบุเหรอ
เออส่วนไอเมลี่ก็ชื่อเมลี่เลยครับ
ไปเรียกไปตามมาเลย
ไม่สนใจจะเปลี่ยนชื่อ
ไปตามไอ้จูบุ
ได้เดี๋ยวไว้ตามให้
เฮ้ยเราเป็นอะไรอ่ะ
มา
ขอถ่ายช็อตนี้ไว้ก่อนแป๊บนึง
นางฟ้า
นางฟ้าต้องบินไงนางฟ้าต้องบินไง
ต้องปีกได้ไงอ่ะ
โหเหลือจะเชื่อ
จะถ่ายรูปเหรอ
ไม่ใช่นางฟ้า
แคปจอเก็บไว้นั่นแหละเหลือจะเชื่อแล้วทำไมพี่ไม่มีผมอะไรเลยล่ะ
ทำดาบ
อย่าเลย ไม่ปกติดีกว่า
มัน มันเป็น
สนใจปลูกไหม
ไอ้นี่ไงมันเป็น signature layer custom
อ่ารู้ป่ะแก๊งหนูก็มีคนไม่มีผมอย่างเงี้ยหนูเรียกไอพี่โล้น
นี่เรามีแฟชั่นเลย
อ๋อไม่ต้องห่วงใครๆก็เรียกพี่โล้นเหมือนกัน แต่น้อยพี่มีเขานะ
ทำไมผู้เล่นใหม่ดีจังเลยอ่ะไม่ได้แพ้กันด้วยอ่ะ
อ้าวไหนบอกเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามาเพื่อตอนประเทศเปิดไม่ได้เข้ามาเลย
เฮ้ยสวัสดีครับ นับสวัสดีทุกคน
ไม่หลอกดาว
หนูส่งสารนกพิราบไปหาไอ้จุบุก่อน
เอาหลอกยังไงเป็นผู้เล่นใหม่จริงไหม
ประเทศนี้เขาชื่อ
อ่ะ
ไม่จริง
จุบุค่ะเขาไม่ได้ชื่อโลซงโลเซ่
ไม่จริงยังไง
โกหก
เลยเนาะ เปลี่ยนมา10
จูบุ
แล้วเราก็เข้ามาแค่วันนั้นเราก็ไม่ได้เข้ามา
ชื่อแล้วก่อนหน้านั้น ตอนนั้นมันชื่ออะไรวะ
โกหกกันหนึ่ง
ที่มันเป็นน้องหนูอะ
ชื่
พ่อหนูเป็นนายกอะ
ออะไรวะ
มันชื่ออะไรวะก็โลเซ่ปะ
จำได้แต่วิปครีม
อ้ายตายแล้วเพราะว่าหนูชื่อนี้ตลอดไม่เปลี่ยนไปตลอดไป
เดี๋ยวตามหมอให้ไหม เป็นโรคหอบหืดใช่ไหมล่ะ
แต่หนวดพี่นี่มัน
ใครเป็นโรคของ
ทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะ
เอาเราไงเห็นอยู่เนี่ย
เอ้าไม่รู้จักเหรอหนวดจิ๋มอ่ะ
ไอ้นายจันอะ
โอ้ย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 
ครับ
เอ้ามันทรง
แล้วน้องบิน
หนวดทรงหนวด
โอ้ย ทรงหนวดเขาเรียกกันอย่างนี้
โอ๊ยเปลี่ยนได้ไหมแบบเซ็นเซอร์ให้หนูนิดนึง
ทรงหนวด
หนวด
ได้
หนวดตูดโอเคตูดไว้ถ้าอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมคะน้องสาว
หนวด ที่
โอ้โหนี่ขนาดเซ็นเซอร์แล้ว
เฮ้ยไอยูมีเป็นเด็กดิ
หนวด ครับ
นี่น้องสาวผม
ว่าไงครับผม
ครับ
ครับน้องสาวผม
น่ารักมากชื่ออะไรคะ
ครับผม ชื่อมิวครับ
อ๋อเมื่อกี้เจอกันตรงนี้ไงมียู
ใช่แล้ว
โอ้โหที่ตอนแรกเขาไม่ได้ทำผมทรงนี้นะเขาทำผมแบบเป็นกระสวยอวกาศแล้ว
เจอกันไปแล้ว
ไม่ตอนแรกอะเขาโล้นเหมือนพี่นี่แหละ
ก็มีทรงโป่ง
ไม่หนูโดนบังคับหนูไม่ได้อยากร้อนอ่ะ
ชะตาหนูนี่หนีไม่พ้นพวกพี่จริงๆหนูเจอน้องพี่ก่อนคนแรกเลยเนี่ย
ใช
น้องมี่ยูเนี่ย
ดูทรงแล้วน่าจะได้เป็นไอ้นี่ก่อนนะ แม่ลูกใช่ไหมตอนนั้นที
ตอนนั้นห นูเกือบแล้ว
่ ชวน
อ่าใช่เพื่อนบอก
พี่เห็นหน้าปุ๊บพี่ก็รู้เลยว่าเป็น
อืมแตกต่างก่อน
ชาติก่อนเราเคย
มันชื่ออะไรวะไอ้จุบุชาตินั้นน่ะมันชื่อ
เหมือนเดิม
เออจำไม่ได้แต่หนูกี่ชาติกี่ชาติหนูก็สวยเหมือนเดิมผมสีเดิมด้วยไอ้จุบุก็ผมสีเดิมนะ
อะไรวะ แต่จุบุมันไม่ตอบแชทหรอกบอกให้
เฮ้ยแต่มันตอบอยู
พี่ทำอะไรโอนตังเหรอ
่ถ้า DC อ่ะลอง DC ดู
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วเหรอ
ถูกค่ะเขา DC เขาตอบอยู่
เปล่าพี่ไม่ได้ทำอะไร
หนูนกพิราบไปก่อนแป๊บนึงมันตอบยัง
มีรถสี่ไหมขอยืมหน่อยสิว่าจะไปแว้นเท่าไหร่วันเนี้ย
มีแต่ รถสองโอซิลิสตัวแรง
ไม่เอาเอารถสี่
รถสี่ก็100 โลเอาไหมล่ะ
เอา
เอาดิ
ฮะ
100 โล
เอา
ดีๆ
มันสองประตูไม่ใช่เหรอ
80 โลพูดเล่น
เขาสนใจแค่จำนวนคน
เอาไหม จะเอาให้เอาให้เอาให้
รถแรงไม่มีผล กูว่ากูจะโตกูก็ไม่ได้โต
วันนี้เราจะไปหลอกใครดีวะน้องสาวพี่
แม่ หลอกไอเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
เราต้องคิดมุกใหม่ๆแล้วเดี๋ยวนี้คนเขาเริ่มจับไต่เราได้แล้ว
อะไร
ไหนไหนลอง test กับผมมา
หนูไปหลอกไอ้นี่มาแล้ว
นี่มี เว็บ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  เว็บเว็บ
หนูจะส่งตรงถึงที่อะดิมันไปไม่ได้
มัน
เว็บ
อ่ะ
กั้นเขากั้นไว้
เว็บเว็บ
โอเคโอเคโอเคครับครับ
สนใจลงทุนกับพี่ไหม
รถมัน ลงทุนอะไรอ่ะ
นี่ เอามา100,000เดี๋ยวพี่คืนให้300,000
ถูก
ยืมนะ
ไม่ยืม
หรือลงทุนหรืออะไร
มันลงทุนนี่ยืมอะไรจะเอาหรือเปล่า 300,000น่ะ
ลงทุน มันคือการลงทุน
แพ้ได้ ยอมเว้ย
เออ เอามา100,000 คืนเดี๋ยวให้300,000มันเป็นการลงทุน
แก่ เห็นแก่ที่เรารู้จักกันชาติที่แล้ว
อ่ะ ใช่
อ่ะหนูเห็นแก่
อ่ะนี่
ไง
ดูให้เห็นเองกับตาว่าสูตรเฮียของจริงมันเป็นยังไง
โอ้โห
โอ้ยพี่แดงส่วนผม
เขาชมอยู่ข้างนอกนะ
พี่หัวแดงส่วนผมพี่หัวแดงผมเสียใจด้วยนะแต่ว่าผมขออนุญาตแดกว่ะ
เฮ้ย
ไอ้เฮียไปพวกเรา
ไม่ต้องฟาร์ม
ไอ้สัส
เฮ้ยเขามาอย่างไรนะ
ขับรถเขาหนีด้วยโอ้ยโอ้ย
ดูดิดูทำตัวดูทำตัว ดูเขาทำตัว
มีโอขึ้นรถ
มียูขึ้นรถรออะไร
ขึ้นรถเร็ว
แล้วคือเล่นเล่นตาเดียวเลย
วิบจะไปกับพี่ไหม
ไปไหนอะพี่
ไปหาเงินดิ
หนูนั่งได้ใช่ไหมไปเออไป ไปชุดนี้แหละ
เดี๋ยวพี่พาไปหาเงิน
เปลี่ยนก่อนไหม
ได้
เปลี่ยนก่อนไหม
เฮ้ยไอ้วิปครีม
เออเออฮะ
เปลี่ยนชุดไหมเดี๋ยวพี่มี
เออเปลี่ยนก็ได้วะ
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
ว่าเปลี่ยนดีกว่ามันไม่ปลอดภัยกับแก๊งหนู
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
แต่แก๊งหนูมีปัญหา
วิบ
อะ
เอางี้นะ เดี๋ยวพี่จะโทรหาคนคนหนึ่ง แล้วบอกว่าพี่มีเด็กเอ็นมาให้
ได้
เสร็จ
เฮ้ย
วิปครีมก็
ไม่
วิปเฮ้ยฟังพี่ก่อนดินี่แผน
โอเคโอเค
อยากได้ไหมเงินเนี่ย
เฮ้ยหนูอยากได้แต่เออหนูฟังก่อนอ่ะหนูลองฟังสิ
อ่ะเสร็จปุ๊บพี่บอกมีเด็กเอ็นมาให้แล้วก็เดี๋ยวพี่พาไปส่งใช่ไหมแล้ววิปล่อเขามาตรงถนนให้เขาจ่ายตังอะไรเสร็จสับก่อนนะ ล่อเขามาตรงถนนเดี๋ยวพี่ขับรถชนแม่งเลยแล้ววิปครีมก็ขึ้นรถแล้วบิดแม่งเลยคมๆเออ
จริงเหรอ แล้วเขาถ้าเขาจำเสียงวิบได้ล่ะ
อ่ะช่างมันดิรออะไรอ่ะ
ไม่ใช่แล้วถ้าพี่มาวันเดียวแต่หนูอยู่ตลอดไปหนูก็ซวยดิ
เฮ้ยการลงทุนมีความเสี่ยง
โหเสี่ยงเกินชีวิต
งั้นวิปครีมไม่ต้องพูดอะไรวิปครีมเต้นอย่างเดียว
โอเควิปเต้นอย่างเดียว
โอเค โอเคแต่ว่า
งั้นหนูเต้นอย่างเดียวนะ
ล่อเข้ามาตรงถนนให้ได้โอเคไหม
โหเขาจะมาตรงถนน